ต้นฉบับคลิปจากบากอนก็อตให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโด หลังจากที่พี่หนึ่งน้องสี่น้องห้าและพรรคพวกหลบหนีไปได้นั้น ทางฝั่งโจทาโร่เองก็ขอโทษไปแล้วไงโจทาโร่หายงอนเถอะนะใช่จะให้พวกเรากลั้นขำได้ไงในเมื่อมันวาดห้ามไว้บนหน้าของนายนะถ้าขอโทษแล้วมันหายกันได้โลกนี้ก็คงไม่มีปืนหรอกและที่สำคัญที่สุดคือมันหนีไปพร้อมกับโจนาธานที่มีพลังคลื่นมนตาต่างหากมีพลังคลื่นมนตาแล้วยังไงเล่ายังไงพวกมันก็แค่ไอ้พวกไก่อ่อนใครมีไฟแช็กมั่งไหมเนี่ยทำไมนายถึงห่วงพลังคลื่นมนตาขนาดนั้นล่ะโจทาโร่มันมีอะไรสำคัญมากขนาดนั้นเลยหรือยังไงนี่นายไม่เข้าใจกันหรือไงถ้ามันมีพลังนั่นมันจะฟาร์มเร็วขึ้นอีกเป็น10 เท่าแต่ว่าหุบปากไอ้ลูกประยุทธ์อะฮะเฮ้ยลองคิดดูนะขนาดมันไม่มีชุดเกราะอะไรเลยพวกมันยังหนีรอดพวกเราที่มีชุดเกราะ enchant ไปได้ถึง2 ครั้งนั่นก็บ่งบอกได้แล้วว่าพวกมันมีฝีมือน่ากลัวขนาดไหนและถ้าพวกมันใช้พลังคลื่นมนตาในการฟาร์มไอเทมแล้วล่ะก็แค่ไม่นานเท่านั้นไอเทมของพวกมันก็จะพัฒนาขึ้นอย่างมากจนต่อกรกับพวกเราได้เฮ้ยคราวนี้เข้าใจหรือยังล่ะโปรนาเล็บว่าศัตรูในคราวนี้ของพวกเราน่ะมันน่ากลัวขนาดไหนเราต้องจัดการมันซะ
ศัตรูยังไม่รู้ตัวเลยว่าพี่หนึ่ง
จัดการมันเลยน้องห้า
กันหนีไม่พ้นหรอกเจ้าพึ่งฉันเห็นอนาคตทุกอย่างของแกแล้ว
โอ้โหเจ้าพึ่งแกไม่อาจหนีไปจากท่านดีโอผู้นี้ได้หรอก
นี่พวกแกทำบ้าอะไรเนี่ยไหนบอกจะมาหาวิธีทำให้ตัวเองเก่งขึ้นไง
แกหนีไม่พ้นหรอกเจ้าพึ่งหน้าโง่
คุณโจนาธานมาช่วยผมคุยกับไอ้สองตัวบาทนี่ทีก่อนที่พวกเราจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้
อะเล่นจับพึ่งกันเหรอขอเล่นด้วยคนสิ
ไม่จริงคุณโจนาธานติดเชื้อติงตองไปแล้ว
เฮ้ย
คีระนายจะทำอะไรนะ
ไม่ต้องห่วงหน้าสปีดวากอนฉันรู้วิธีควบคุมเจ้าพวกโง่นี่ดีเพราะพวกมึงปัญญาอ่อนอย่างนี้ไงโจนาธานหมามันถึงตายส่วนไอ้หนึ่งมึงโดนเด็กมัธยมต่อยแล้วมึงเดี๋ยวมาเล่าโดนลูกน้องตัวเองทรยศ นี่แหละวิธีทำให้พวกโง่นั่นหยุดด่าจี้ปมแม่งทุกคนเดี๋ยวพวกมันก็หยุดกันเองนั่นแหละ
แกมันไม่ใช่คนคีระ
อ๋อกูหล่อแม่งเอ้ยปวดขี้ว่ะ
อยากเล่นวิ่งไล่จับผึ้งจัง
เอาล่ะในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็
เดี๋ยวก่อนสิผมมองไม่เห็น Stand ก็เลยไม่รู้พลัง Stand ของพวกนั้นเลย
Stand ของฉันมีชื่อว่า The World คือ Stand ที่แข็งแกร่งที่สุดนอกจากพละกำลังแล้วก็ยังสามารถหยุดเวลาได้อีกด้วยทำให้ไม่เคยมีใครจับได้เลยว่าฉันแอบตดตอนไหนก็ว่าแล้วกลิ่นอะไรเหม็นๆตอนอยู่ในถ้ำช่างเป็นพลังที่ร้ายกาจจริงๆสมแล้วที่เป็นดีโอแล้วต่อไปของนายล่ะของฉันเหรอของฉันมีชื่อว่า Killer Queen ฉันสามารถวางระเบิดไว้ในสิ่งที่ฉันสัมผัสได้ทุกอย่าง
พระพี่คงไม่ได้วางระเบิดใส่เราใช่ไหม
เรื่องนั้นก็ไม่รู้สินะไม่จบสิ้นแล้วบริษัททุบตึกของฉันถ้าเกิดเจ้าหมอนั่นเอาพลังไปใช้ในการทุบตึกและระเบิดตึกแล้วก็บริษัทฉันเจ๊งแน่
<laughs> นี่ทุกคนฟังทางนี้ต่อไปเป็นตาฉัน ฉันจะเล่าความสามารถของฉันให้ทุกคนฟัง
ฮะมันเอาอีกแล้ว
จบละมีใครสงสัยไหม
มันพูดบ้าอะไรของมันวะนั่น
เฮ้ยจบสักทีโอเคฉันรู้ความสามารถของพวกนายทั้งหมดแล้วยกเว้นไอ้คนสุดท้ายเอามาต่อมาฉันจะสอนพวกนายสร้างชุดเกราะเอง เอามาจากที่ฉันดูแค่พลัง Stand ของพวกนายก็แข็งแกร่งมากอยู่แล้วแต่ว่าถ้านายอยากแข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้แล้วก็ในเกมเกมนี้นายจะต้องมีชุดเกราะแบบครบเซตซึ่งวัตถุดิบในการทำชุดเกราะนั้นนายสามารถหาได้จาก dungeon ต่างๆ
ถ้างั้นก็ง่ายเลยนะสิก็แค่หาชุดเกราะอะไรก็ได้มาใส่
ไม่นายยังไม่เข้าใจคุณภาพของชุดเกราะน่าจะขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาใช้อาทิเช่นถ้านายนำแร่เหล็กมาครับนายก็จะได้ชุดเกราะเหล็กถ้านายนำแร่เพชรมาครับนายก็จะได้ชุดเกราะเพชรและถ้านายนำแร่ netherite มาสร้างนายก็จะได้เกราะ netherite ฮะถ้างั้นเราจะมัวรออะไรกันอยู่เราก็ไปหาแร่ netherite อะไรนั่นสิพูดนะมันง่ายแต่มันมีบางอย่างที่นายยังไม่รู้แร่ netherite น่ะสามารถหาได้จาก dungeon ซากโบราณสถานเท่านั้นและที่นั่นนั้นเจ้าพวกโจทาโร่มันก็ตั้งแคมป์ดักคนที่จะไปฟาร์ม netherite อยู่ว่าไงนะและอีกทางหนึ่งในการฟาร์มแร่
ว่าไงนะ
netherite ก็คือการสร้างประตู warp ใหม่ขึ้นมาแต่ว่าแร่ในการทำประตูนั้นหายากมากงั้นเราก็ไม่มีทางได้แร่ netherite เลยล่ะใครบอกว่าบ้านกูรวยต่างหากกูซื้อแร่นั้นมาไว้แล้วเว้ยเราจะสร้างประตูใหม่แล้วไปฟาร์มแร่ netherite กันเตรียมตัวให้พร้อมไอ้พวกบื้อ
อ่ะฮะจริงเหรอเยี่ยมไปเลยได้เวลาฟาร์มแล้วเว้ย
ใช่ได้เวลาออกล่าของแล้วเว้ย
<laughs> ฉันจะรอไม่ไหวแล้วสิ
ลุยกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด้ยังอธิบายไม่จบเลยกลับมา
อะคุณโจนาธานจะขอหารค่าแร่สร้างประตูใช่ไหมไม่ต้องเดี๋ยวฉันออกเองก็ได้แค่มีเพื่อนมาเล่นเกมด้วยกันอย่างสนุกสนานแบบนี้แค่นี้สำหรับฉันก็พอแล้วล่ะเรื่องเงินนะไม่ต้องห่วง
คุณโจนาธานคนอย่างคุณนี่มันรักเพื่อนจริงๆเลย
แน่นอนและแล้วจากการสนับสนุนของโจนาธานโจสตาร์ในที่สุดทุกคนก็ได้ออกตามหาแร่ Netherite ถึงแม้โจนาธานโจสตาร์จะสูญเสียเงินไปบ้างแต่เขากลับได้รับความสุขอันยิ่งใหญ่ที่ได้เล่นเกมกับเพื่อนๆทุกคนตัดกลับมาอีกด้านพวกกลุ่มของโจทาโร่นั้นได้วางแผนการร้ายบางอย่างไว้ต้อนรับกลุ่มของพี่หนึ่งน้องสี่และน้องห้าและกลุ่มของโจนาธานอยู่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป